ใส่ข่าหั่นแว่นลงไปหนึ่งแง่ง ตามด้วยตะไคร้ซอยสามต้น หอมแดงหกหัว กระเทียมจีนเจ็ดกลีบใบมะกรูดฉีกห้าใบพริกแดงจินดาเจ็ดเม็ดพริกแห้งเม็ดเล็กเจ็ดเม็ดความเผ็ดปรับได้นะครับพอเราตำพอหยาบๆแบบนี้แล้วให้ใส่ขมิ้นผงลงไปครึ่งช้อนชาครับถ้าใครมีขมิ้นสดเนี่ยใส่ลงไปหนึ่งข้อนะครับ ตำพร้อมกันได้เลย พอเข้ากันดีแล้วก็พอครับ เครื่องสมุนไพรที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสสี่ช้อนโต๊ะครับตามด้วยซอสปรุงรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครับ หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ พอนำขึ้นมาตั้งไฟให้เราใส่น้ำล้างครกลงไปครับปริมาณที่ใส่ก็คือท่วมเนื้อไก่นะครับปิดฝาต้มนะครับต้มจนกว่าไก่จะสุก